เรานั่งอยู่เราสามารถแบบเฮ้ยอ่านปรัชญาออกได้หรือบางคนคิดอะไรไม่ออกผมก็ไม่รู้มึงจะเอาปากกาหัวม้าเข้าไปทำไมเวลาขี้เอาไปเขียนกันเนี่ยคือแบบบางทีกวาดสายตาไปปุ๊บกูอยู่ข้างหลังมึง
เออ
เนี่ยถ้ามึงไปขี้ที่วัดตอนกลางคืนแล้วมีคำเนี้ยกูอยู่ข้างหลังมึงมึงคิดไงอ่ะ
หลอนแน่นอน
เออครูก็ทดลองให้ดูของครูว่าเทปุ๊บน้ำมันก็จะออกมาเนี่ยผ่านชั้นนี้ผ่านชั้นหินชั้นทรายชั้นนู่นชั้นนี้มา กลายเป็นน้ำที่ใส สะอาดขึ้น เขาบอกเนี่ยกินได้ด้วยอันนี้แบบเออกินได้เว้ยผมไอ้กลุ่มอื่นมันเทออกมาใสเว้ยเฮ้ยทำไมกลุ่มผมแม่งเทออกมาแม่งขุ่นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆเอ๊ะทำไมน้ำมันแปลกๆวะเนี่ยว่าเอ้ยสีไม่ได้แต่ว่ารสชาติมันอาจจะได้นะ มันก็จิบอุ้ยหวาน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 
หวานด้วย
กูก็กินก็ลองไอ้เหี้ยหวานจริงว่ะ
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้
เป็นสองเรื่องสั้นๆที่เกี่ยวกับความสะอาดที่แบบเฮ้ยนึกถึงคำว่าความสะอาดเนี่ยผมนึกถึงเรื่องนี้ก่อนเลยอันแรกเลยนะปกติเนี่ยคุณเคยเห็นป้ายกรุณารักษาความสะอาดไหม
อืมอืมอืมเคยเคยเคย
เคย
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไอสถานที่หรือจุดที่มันมีป้ายนี้อยู่แสดงว่าตรงนั้นแม่งไม่สะอาดเลย
ไม่สบายใจ
ถูกไหม
อ่ะถูก
เลยวันนี้
ถูกไหมคือคุณจะเห็นป้ายนี้ต่อเมื่อว่าแถวนั้นแม่งไม่ไหวจริงๆแล้ว
ใช่ อืม
กูเลยต้องทำป้ายมาแปะกรุณารักษาความสะอาดซึ่งผมอาจจะเห็นป้ายนี้บ่อยมากเวลาที่เข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยโอ้
อ่า
ถูก
โห กรุณารักษาความสะอาดว่ากันถึงห้องน้ำสาธารณะแล้วเนี่ยคุณเข้าไปถ้าเอาแบบสาธารณะแบบ คือปัจจุบันเนี่ย ห้องน้ำสาธารณะบางที่ผมย้ำนะว่าบางที่ซึ่งน้อยมากมันจะสะอาดจริงๆเขาทำดีขึ้นนะบางทีเสียตังค์5
อืม
บาทเข้าไป3 บาทเข้าไปแล้ว มันดีจริงๆหรือห้องน้ำตามปั๊มที่แบบบางทีปั๊มใหญ่ๆ เขาจะมีเหมือนเป็นโครงการพิเศษที่แบบเฮ้ยห้องน้ำเนี้ย เป็นห้องน้ำที่แบบสะอาดมากมีคะแนนความสะอาดให้เวลาคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแม่บ้านมาทำความสะอาดตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีคนคอยดูแลคือแบบมันจะมีที่ดีๆจริงๆแต่ส่วนใหญ่อะ ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยเราจะเจอที่ไม่สะอาดเยอะยิ่งยุคเรา โอ้โห ยุคเราที่เราเติบโตมาเนี่ย อ่ะคุณเข้าไปนั่งปลดทุกข์ในห้องน้ำเนี่ยนั่งขี้เนี่ย
อ่า
แล้วคุณเจอ อะไรอยู่บนประตู คุณเจอไหมพวกคำคมต่างๆพวกอะไรต่างๆศิลปินบ้างอะไรเงี้ยบทบทีเนี้ย
อ่าคำคม เป็นนักกวีบ้าง
ผมเลยไปดูใช่ในผมจัดพยายามจัดหมวดหมู่มาเพราะว่า ผมก็ไปดูเอ๊ะในความทรงจำเรามีอะไรบ้างก็ไปหาดูใน Google มาผมก็เลยจัดหมวดหมู่มาว่าแบบเอ้ยมันมีแนวอะไรบ้าง เออ อันซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะมีเรารู้อยู่แล้วเป็นคำคมใช่ไหมแต่เฮ้ยแต่มันมีแนวอะไรบ้าง บางทีมาเป็นปรัชญา ปรัชญาที่แบบให้เรานั่งอยู่เราสามารถแบบเฮ้ยอ่านปรัชญาออกได้หรือบางคนคิดอะไรไม่ออกผมก็ไม่รู้มึงจะเอาปากกาหัวม้าเข้าไปทำไมเวลาขี้เอาไปเขียนกันเนี่ยคือแบบ มันต้องเป็นคนแบบไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
สุนทรภู่
อย่างเช่น อย่างเช่นแนวปรัชญาอย่างเงี้ยบางอันนี่บอกขี้เราเองเรายังรังเกียจแล้วจะหวังให้ใครมารักเล่า กูเศร้าเลยกูนั่งขี้อยู่กูต้องซึมเลยไหมเนี่ย
เออ
คือแบบมาแบบโอ้โหเอาละปรัชญามาบางทีมาแนวหลอนๆ บางทีกวาดสายตาไปปุ๊บกูอยู่ข้างหลังมึง
เออ
เนี่ยถ้ามึงไปขี้ที่วัดตอนกลางคืนแล้วมีคำเนี้ยกูอยู่ข้างหลังมึงมึงคิดไงอ่ะ
หลอนแน่นอน
เออคือหมายเห็นไหมแบบคือไอ้การเข้าไปนั่งขี้ในห้องน้ำสาธารณะนี้แม่งก็เป็นอะไรที่แบบแฟนตาซีเหมือนกันบางทีมาแนวว่าวิวต้องการเพื่อนชายที่จริงใจแล้วก็มีเบอร์แปะเงี้ย โอ้โห
<laughs> ว่าบิว
มึงคิดว่าเพื่อนชายที่จริงใจไหมทิ้งเบอร์ไว้อย่างเงี้ย กูคิดว่าโทรไปจะเจออะไรบ้างอะ
เออ
มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่าง
เห็นไหมกูว่าอันเนี้ยน่ากลัวกว่าแบบกูอยู่ข้างหลังมึงอีก
อื้อหือ
อืม
หรือบางทีเป็นแนวท้าทายบอก แน่จริงอย่าเบ่ง
โอ้ เดี๋ยวเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง
กูยอมว่า <laughs> อันนี้กูยอมแล้วกูไม่เบ่งก็ได้
อ่า
<laughs> เออ
ชงเป็นห่วง
หรือบางทีคุณสามารถเห็นการให้กำลังใจเนี่ยเขาบอกคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ให้กำลังใจกันได้ดีบางทีเป็นแนวให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คนแรกเขียนเลยกูจะขยันเรียนเพื่ออนาคตของกูในอนาคต ไอ้คนสองมาต่อเลยเป็นความคิดที่ดี ไอ้คนสามมาเขียนต่อเห็นด้วย
อ่า อ่า
นี่
ก็คือ
มีอย่างนี้
แม่งเขียนต่อๆกันไปเพื่อแค่แบบ สมัยก่อนคงไม่มีแบบพวกแชทพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหม มันก็เป็นการแบบเหมือนเราเห็นว่าเฮ้ยเหมือนคุณเล่นสมัยก่อนคุณเล่น MSN อ่ะ
อ่า
แต่เป็นจำลองจากหน้าจอเป็นประตูแทนคุณก็เขียนไป อะไรอย่างนั้น
อืม อันนี้
หรือบางที
ต้นกำเนิดโพสต์
เออเห็นไหมบางทีโพสต์เราจะโพสต์ใน Facebook เนี่ยถามหน่อย status ใน Facebook หรือคำคมเวลาที่แบบคุณเห็นผู้หญิงผู้ชายหลายๆคนที่เขาลงรูปอ่ะแล้วเขาชอบมีคำคมไหมลงพร้อมรูปเป็นแคปชั่นอ่ะ
อ่า อ่า
อันนี้ที่มาที่ไปอาจจะอย่างนี้ก็ได้
เป็นต้นกำเนิด
ไอ้ยา
คำคม
มัน
คำคมฝาห้องน้ำนี่แหละ <laughs> หรือบางทีมีแนวแบบผัวผัวเมียเมียนะ
แสดง หืม
เขาบอก ผัวเหนื่อยให้กิน M100 ถ้ามีเมียน้อยให้กิน M16 เขาบอกงี้
ว่า มาในกวีที่หนักแน่นนะมาในกวีที่หนักแน่น
อันนี้สาย hardcore นะเป็นแบบ
อ่า
มึงโดนกูแน่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมึงหรือบางทีไปทางแนวหื่นกามเลยแนวหื่นกามนี่เขาจะมีสองสายนะ สายที่เป็นแบบสายภาพ ที่เขาชอบวาดผมจะไม่อะไรกับไอ้รูปนี้กันคุณก็คงเคยเห็นนะ เขาจะวาดอะไรบ้างอ่ะ นะ จะโชว์เจ้าโลกจะโชว์อะไรก็ตามนะของผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ย
อ่า
มีม้ามานี่ อะไรวะ นั่นแหละก็คือ เขียนกันไปวาดกันไปหรือบางคนก็จะเป็นแนว message เหมือนกัน เช่นนะบอกว่า
ครับ
คนไหนขายกางเกงในที่ใส่แล้วยังไม่ได้ซักโทรมาได้ที่เบอร์ตึ๊ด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  กูว่าไอ้นี่ไปอยู่กับหาเพื่อนชายที่จริงใจเลยไอ้ตัวเนี้ย น่าจะเข้ากัน
เออ
<laughs> ไอ้สองคนนี้น่าจะอยู่ด้วยกันได้แลกเบอร์กันได้
เป็นหนึ่งในทีมงานนะ
หรือเป็นแนวต่อเพลงนี่โอ้อันนี้รู้เลยผมเห็นภาพนี้คือแบบ นี่ก็เป็นเพลงที่คุณฝ้ายชอบเลยไม่รู้คุณฝ้ายไปต่อหรือเปล่า ไอ้นี่ไงเพลงใจนักเลงไง นี่เดี๋ยวผมส่งรูปให้คุณขึ้นเลยเนี่ยไอ้คนแรกเขียนเลยให้เธอได้กับเขาไอ้คนสองแม่งเขียนมาแล้วจงโชคดีคนสามเขียนอย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืม <laughs> เมื่อเคยแม่งต่อจนจบฮุกอะ ต่อจนถึงที่เธอไม่เอาแล้วแต่ละคนแม่งเขียนคนละท่อนเนี่ย <laughs> คนละลายมืออะ แบบ
แม่ง แม่งว่าง
คือแม่งว่ามันต้องหนึ่งต้องว่างสองมึงต้องฟังเพลงเยอะพอๆกันด้วย
อืม
คือมึงต่อเพลงกันได้แบบโอ้โหไม่เหงาเลยหรือบางทีนี่เหมือนน้องปอบอกแนวกวี
ครับ
นะสุนทรภู่มาเลยเจ้าบทเจ้ากลอนไอ้นี่ค่อนข้างบางทีเศร้าหน่อย บอกว่า รักก็รักทั้งที่รู้มีคู่แข่ง แม่งก็แข่งทั้งรู้สู้ไม่ไหว ท้อก็ท้อทั้งที่รู้อยู่แก่ใจถึงยังไงก็จะสู้เพราะรักเธอโอ้โห
อืมมาแบบหวาน
อ่าน หวานหวานแบบแอบรักอะ
ๆอืม
นะเพราะฉะนั้นการขี้คุณเนี่ย คุณหวังความสะอาดเนี่ยไม่มีตั้งแต่ประตูแล้วเต็มไปหมด <laughs>
อันนี้ยังดีนะอันนี้ยังดีที่แบบว่าเจอเป็นแบบ
นะ
เป็นคำพูดคำกรอะไรแบบเนี้ย เออ
คุณไปเจออะไรมา
เอาก็ เจอเป็นเนื้อเลย
เนื้อเพลง
เนื้อขี้
<laughs>
<laughs> ป้ายตามแบบ
คือเปิด
คือด้านข้างอะ
ป้ายเหรอป้ายด้วยเหรอโอ้โห
ป้ายด้านข้างอะเหมือนแบบโอ้โหกูเข้าไปนี่คือแบบว่ากูกลัวเสื้อโดนมาก
ไอ้ <laughs> เหี้ยจะอ้วก <laughs> อันนี้คือแบบยิ่งกว่าขี้แล้วไม่ราดนะ
เออ
ไอ้เหี้ยแบบแล้วก็ไม่เข้าใจมันสเปรดไปติดผนังได้ยังไงขนาดนั้นคือแบบ
แม่งทำ
มันรุนแรงมันต้องรุนแรงประมาณหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องความสะอาดที่แบบ คุณเห็นในชีวิตประจำวันทีนี้ อีกหนึ่งเรื่องสั้นย้อนกลับไปวัยเด็ก ช่วงประมาณประถมน่าจะป.3 ป.4 ประมาณนี้ ในคาบทดลองวิทยาศาสตร์
อ่า
สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเด็กเด็กไทยน่าจะแบบถ้าคุณเรียนโรงเรียนเรียนโรงเรียนในไทยนะผมไม่รู้ที่ต่างประเทศเขามีอาจจะมีก็ได้เพราะมันน่าจะเป็นการทดลองที่ basic มากของวิทยาศาสตร์ที่เด็กประถมเขาแบบผมว่าเกือบทุกคนนะน่าจะต้องเคยผ่านมาก็คือเรื่องของ การกรองน้ำสะอาด
อืม
ที่ว่าเขาจะมีคาบเรียนให้ทดลองใช่ไหมว่าโอเคเราจะทำเครื่องกรองจำลองกันนะมีกรวดเล็กกรวดใหญ่มีทรายละเอียดทรายหยาบมีถ่านแล้วก็มีพวกแบบนุ่นมีผ้าขาวม้าอะไรเงี้ยเป็นตัวกรองใส่ขวดพลาสติก
อ่า
ตัดตูดขวดพลาสติกแล้วคว่ำลงใช่ไหม
อืม
ใส่ไอ้พวกนี้เป็นชั้นๆเป็น layer ไปอุดด้วยผ้าหรือนุ่นเสร็จปุ๊บคุณเทน้ำลงไป เอาตักน้ำมาจากไหนก็ได้เทลงไปหรือว่าจะเอาน้ำที่แบบขุ่นๆหน่อยอะไรหน่อยเพื่อให้เห็นภาพอะไรเงี้ยกรองมาแล้วปุ๊บเฮ้ยมันจะใสขึ้นสะอาดขึ้น เป็นเรื่องของการกรองน้ำสะอาดวิทยาศาสตร์น่าจะแบบคุ้นๆกันอยู่
อ่า
ทีนี้ มันก็เป็นการทดลองแบบกลุ่ม วันนั้นก็คือก่อนหน้านั้นน่ะคุณครูเขาก็จะมาบอกเหมือนเขียนในให้เราเขียนในสมุดการบ้านนู่นนี่นั่นแล้วก็เขาก็จะบอกว่าให้เตรียมนักเรียนเดี๋ยวพรุ่งนี้คาบวิทยาศาสตร์ แต่ละกลุ่มให้แบ่งกันมาให้คุยกันว่าใครจะเอาอะไรมา มันต้องบอกว่าแบบ สมัยก่อนผมไม่รู้สมัยนี้เป็นยังไงแล้วสมัยก่อนนะเขาให้เตรียมกันมาช่วยกันเตรียมอ่ะ
อืม
ใครมีอะไรคุณก็ไปแบ่งอ่ะไอ้นี่เอานุ่นเอาผ้าขาวบางมาไอ้นี่เอาถ่านมาไอ้นี่เอากรวดมาไอ้นี่ไปหาทรายมานู่นนี่นะใครมีอะไรก็ช่วยกันเอามาเดี๋ยวเอาขวดพลาสติกมาแล้วในกลุ่ม 4-5 คนก็แบ่งกันไป
อืม
ทีนี้ วันรุ่งขึ้นในคาบวิทย์เราก็มาทดลองกัน แต่ละโต๊ะก็อุปกรณ์ขึ้นมาใส่ปุ๊บ เขาก็จะมีรูปครูก็จะมีรูปให้ดูบนกระดาน เขาก็จะเขียนแล้วก็แปะเอาไว้ด้วยว่าแบบเฮ้ย ให้ใส่อะไรชั้นไหนให้ทำอะไรก่อนหลังเขาก็จะสอนทำไปพร้อมกันปุ๊บปั๊บก็ใส่เสร็จปุ๊บ มาถึงขั้นตอนที่เราต้องเอาน้ำเทลงไป เหมือนครูเขาก็จะเตรียมน้ำไว้ให้ว่าแบบอันนี้น้ำมันขุ่นนะเราก็ไม่รู้ครูผสมอะไรลงไปหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเทครูก็ทดลองให้ดูของครูว่าเทปุ๊บน้ำมันก็จะออกมาเนี่ยผ่านชั้นนี้ผ่านชั้นหินชั้นทรายชั้นนู่นชั้นนี้มา กลายเป็นน้ำที่ใส สะอาดขึ้น เขาบอกนี่กินได้ด้วยอันนี้แบบเออกินได้เว้ย แสดงว่าสะอาดเสร็จปุ๊บเด็กๆก็ทดลองก็ถึงเวลาปุ๊บ ครูก็แจกน้ำ แจกน้ำเสร็จก็เท ทีนี้เทลงไปในไอ้เครื่องกรองกลุ่มผมไอ้กลุ่มอื่นมันเทออกมาใสเว้ยเฮ้ยทำไมกลุ่มผมแม่งเทออกมาแม่งขุ่นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆเอ๊ะทำไมน้ำมันแปลกๆวะ แล้วก็เทมาเว้ยน้ำมันแปลกเว้ยแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งแม่งก็บอกว่าเฮ้ยสีมันอาจจะไม่ได้แต่รสชาติมันอาจจะได้ก็ได้นะอันด้วยความเป็นเด็กอ่ะมึงเข้าใจปะ
อืม ยังจะเสี่ยง
เด็ก เด็กคือแบบ มึงเห็นสีไม่ได้แล้วอ่ะกูก็แบบตั้งท่าแล้วแบบ มันยังไงวะเนี่ยว่าเอ้ยสีไม่ได้แต่ว่ารสชาติมันอาจจะได้นะมันก็แบบเอาน้ำมาที่ลงมาในบีกเกอร์
อืม
เอามาแบบแบ่งๆให้ทุกคนจิบไปมันก็จิบอุ้ยหวาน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 
หวานด้วย
เออ กูก็กินกูก็กินก็ลองไอ้เหี้ยหวานจริงว่ะ เออมันทำไมน้ำมันหวานหวานวะน้ำเปล่ามันไม่ใช่มันแปลกๆอ่ะเออแล้วทีนี้ครูก็มาเขาเห็นเอ้าทำไมน้ำมันขุ่นกว่าเดิมด้วยลูกทำไมมันดูแปลกๆทำไมสีมันไม่ใสอะทำไมขุ่นๆนิดหน่อยแบบเออแล้วเพื่อนก็บอกเนี่ยครูลองชิมสิมันหวานนะครูก็ชิมชิมสักครูเอ้ยทำไมมันหวานวะ แต่สิ่งที่กูแปลกใจคือไม่ณเวลานั้นอ่ะย้อนกลับไปทำไมมึงกล้ากินกันทุกคนวะครูด้วย
ก็จริง
ไม่มีใครเอะใจเลยเหรอเกิดมีเหี้ยอะไรขึ้นมาเข้าใจปะน้ำมึงแบบกองมาปกติสะอาดไอ้เหี้ยนี่มาขุ่นกว่าเดิมอีก กินกันเข้าไปได้ไงเออ แต่ก็นั่นแหละพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บครูก็เลยบอกไหนขอดูของหน่อยซินู่นนี่นั่นเอาเขามากระจายดูปุ๊บเจ
เจออะไรวะ
อ เจอว่าไอ้เพื่อนคนหนึ่งไอ้คนที่มันต้องเอาทรายมามันเสือกเอาน้ำตาลทรายแดงมา
โอ้โหชัดเลย
<laughs> คือเหมือนไม่ไปคุยกับแม่ยังไงก็ไม่รู้แล้วแม่มันก็แพ็คใส่ถุงมาให้อ่ะ เออแล้วดูผิวเผินนะมันก็คล้ายๆทรายนั่นแหละสีมันจะเหลือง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 ๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ยเออแบบสี
อ่า
เราก็ไม่รู้ไงเพราะเขาใส่มามันไม่ได้ใส่เป็นถุงน้ำตาลมาเหมือนเขาแพ็คใส่ถุงแบบถุงร้อนอ่ะ
อืม
มัดหนังยางมาเออเหมือนใช้ประมาณเนี้ยแบบ เขาก็เอามาให้ กูก็ไม่รู้มันไปคุยยังไงแบบว่าแบบเอ้ยมันอาจจะสื่อสารกับแม่แล้วแม่ฟังผิดหรือเปล่าหรือมันพูดผิดก็ไม่รู้ว่าแบบแม่เดี๋ยวต้องเอาทรายไปไอ้เฮี้ยนี่บอกทรายน้ำตาลทรายหรือเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้ แม่งเหมือนน่าจะสื่อสารกันผิดอ่ะแล้วเอาน้ำตาลทรายแดงมา
อืม
เออแล้วเอามากรองครูก็เลยบอกโอ้อย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเขาก็เลยแบบแล้วมันปลายคาบแล้วอ่ะ
เออ
คือเขาก็ไม่ได้ให้ทดลองใหม่แล้วก็ให้ไปดูเพื่อนกลุ่มข้างๆโต๊ะข้างๆอะไรเงี้ย
คำถามคือน้ำแม่ง
เออ
จะสะอาดไหมเพราะหายไปชั้นหนึ่ง
ไอหายไปชั้นไม่ว่าเสือกเป็นน้ำตาลเข้าใจป่ะมันปนปนมัน
หวานเลยดิ
ก็ถึงว่ามันมีรสหวานคือมันไม่ได้หวานเท่าแบบ เท่าน้ำเชื่อมนะแต่มันจะเป็นรสที่แบบมีหวานปลาแรมปลาแรมอ่ะเออมันไม่ได้ถูกชงมาเลยแต่ว่าน้ำมันค่อยๆไหลลงมาแล้วมันโดนน้ำตาลอ่ะมันจะมีความแบบหวานปลาแรมปลาแรมหน่อยๆอะเออแต่มันไม่สะอาดขึ้นเลยเว้ย
อืม อืม
คือมันไม่ใสแบบไม่ค่อยใสขึ้นเลยเออถึงจะผ่านกรวดเพราะว่าชั้นทรายมันจะช่วยกรองถึงถ่านไงเข้าใจปะ
มันไม่ใส่กิ๊บ อืม
มันจะค่อยๆแบบกรองมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือมันก็ยังแบบพอจะมีเหมือนละเหมือนผ่านจากกรวดมาแล้วเจอน้ำตาลอะหวานเจี๊ยบเลยเฮีย
สกัดเย็นสกัดเย็น
แย่แล้ว
เออ เอออะไรทำนองนี้ เรื่องของผมก็จบเพียงเท่านี้
อ่า ฮะก็เป็นอะไรที่เป็นแบบว่า
ครับ
<coughs> เด็กๆกันนะไม่รู้
เออ
แม่จัดอะไรยังไงมาให้ก็ ซัดไปเต็มเต็มที่
ก็แล้วแต่เลย
กราฟเลยเออเต็ม
เออเป็น
แล้วแต่เลย
กราฟเลยทีนี้
กลายเป็นน้ำสกัดเย็นเลยฮะ
<chuckles>
หวานเจี๊ยบ
โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องเกี่ยวกับความสะอาดของผม
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้